ทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ นี่คือวัตถุดิบนะคะ มีกระเทียม มีพริก มีขิง มีน้ำเปล่า มีน้ำตาล มีเต้าเจี้ยว มีน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็น้ำซอส อันนี้สำคัญคือน้ำซอสนะคะทุกคน นี่เตรียมนะคะ ใส่ขิงนะ ขิง พริก กระเทียม
Don't you worry, I'll be there
น้ำตาล น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
เต้าเจี้ยว
'Cause it's only you, nobody knew I
น้ำซอส อันนี้คือสำคัญคือน้ำซอสนะคะ
For you, girl,
ปั่นให้เข้ากัน ปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นให้ละเอียด พอปั่นละเอียดเสร็จเอามาต้มนะ เอามาต้ม ต้มให้เดือดนะคะ เก็บไว้เป็นหลายเดือนนะ เก็บไว้หลายเดือนนะคะ ต้มให้เดือดแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเพื่อแต่งสีนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปแล้วก็ดูว่าสีโอเคไหมนะคะ อันนี้เสร็จละ ทำให้เดือด เดือดเสร็จก็เสร็จละนะคะ อันนี้คือน้ำซอสนะคะ ที่ใส่ที่ไปผสมเป็นน้ำจิ้ม